ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสี เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับ ครับค่าจัดส่งก็อยู่ที่ สามสิบบาทนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่โอนนะครับ คุณลูกค้าที่ปลายทางก็ อยู่ที่ห้าสิบบาทเหมาๆนะครับครับ วันนี้เราก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับมีที่มีชื่อแล้วก็ไม่มีชื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> add ไลน์ได้ที่ศูนย์ เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้า สี่สามแปดห้านะครับ ก็ add ไลน์มาพูดคุยหรือว่าสอบถามราคาได้นะครับผมหรือว่าต้นไม้ผมจะได้ cap รูปให้นะครับนะฮะว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับกระถางนี้เป็นใบหอกนะครับผมนะฮะใบหอกกัดสีครับ สี่สิบบาทนะครับนะฮะ ดูนะฮะ ใบหอกด่างออก กัดสีแบบม่วงๆนะครับงานกระดูกนะครับผมสี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็นแบบแบบด่างนะครับผมนะฮะแบบด่างนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับเป็นไม้เมล็ดนะฮะ สี่สิบบาทนะครับผมครับ ต่อมานี้มีมีชื่อนะครับเป็นเอ่อเท้าแสนปมนะครับเท้าแสนปมก็ โตขึ้นสวยมากนะครับเป็นไม้พันดุนะครับสี่สิบบาทนะครับผมเท้าแสนปมนะครับ นี่ก็เป็นใบหอกนะครับผมใบหอกสี่สิบบาทนะครับ เป็นแบบกัดสีแล้วก็ป้ายนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้ออกใบกลมๆนะครับผมนะฮะเป็นลูก เป็นลูกไม้นะครับผมนะฮะ เอ่อจะติดป้ายนะครับผมนะฮะอายุได้ก็จะเริ่มป้ายนะครับผมนะฮะออกใบกลมนะฮะเป็น ลูกของปีศาจแดงนะครับผมนะฮะกระถางนี้ก็แบ่งสี่สิบบาทนะครับ <coughs> บอนใบหอกนะฮะเป็นแบบ กัดสีนะฮะแล้วก็มีเม็ดสีอย่างนี้นะครับผมนะครับนี่ก็สี่สิบบาทนะครับผมนะฮะเป็นใบหอกกัดสีนะครับผมตระกูลยักษ์ครับผมอันนั้น ต่อมาก็เป็นราชาวดีแผงนะครับผมราชาวดีแผงนะฮะผ่าแผงนะครับ คือมีกาบนะครับผมนะฮะเป็นราชาวดีนะครับผมนะครับ ก็ เหมือนไม้เมล็ดเลยนะครับแต่ผมผ่าจากราชาวดีอันนี้ติดหน้าแข้งมานะครับ ก็แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมนะครับราชาวดีแผงนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดตัวนี้ด่างนะครับผ่าจากแม่ด่างๆนะครับผมนะครับ กระถางละห้าสิบบาทนะครับผมนะครับบางต้นก็เปิดด่างมาแล้วนะครับผมนะฮะอย่างนี้ฮะ เปิดด่างมาแล้วนะครับผมนะฮะ ห้าสิบบาทนะครับนะฮะ ต่อมาก็เป็น ซับพูนผลนะครับผมซับพูนผลนะฮะ ซับพูนผลแบ่ง สี่สิบบาทนะครับผมซับพูนผลแบ่งสี่สิบบาท กระถางนี้เป็น เอ่อดาวประกายพฤกษ์นะครับผมนะครับสี่สิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็น จะมีอยู่สองต้นนะกระถางนี้นะครับมีวังสำราญนะครับผมกับทรัพย์พูนผลแบ่งห้าสิบบาทนะครับผม นะครับทรัพย์พูนผลกับวังสำราญนะครับต้นนี้นะครับแบ่งห้าสิบบาทสองต้นคู่เลยด่างสวยทั้งคู่นะครับวังสำราญนี่เปิดฮาร์ปมาเลยนะครับเดี๋ยวไปแยกเอานะครับคุณลูกค้านะครับ อันนี้ทรัพย์พูนผลนะครับผมนะครับทรัพย์พูนผลนี่ก็ แบ่งสี่สิบบาทนะครับผมนะฮะ วังสำราญอันนี้เดี่ยวๆนะครับผมนะครับวังสำราญนะครับ เป็นไม้แลตัวเก่าเนาะนะครับผม ไม่ใช่เดี่ยวนะครับ เป็นสองต้นคู่เลย นะฮะสองต้นคู่เลย ครับแบ่งห้าสิบบาทนะครับผมอันนี้วังสำราญคู่นะครับผมนะฮะผมปลูกปลูกรวมกันนะครับนะฮะ ครับนี่ก็คือ ศิลานักปราชญ์นะครับผมศิลานักปราชญ์นะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะฮะศิลานักปราชญ์นะครับ ไม่ใช่สาวนครชัยศรีนะครับกระถางนี้ผมลืมชื่อจริงๆครับนะฮะ มัน นารีบุรพานะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับนารีบุรพานะครับป้ายสวยครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อ กระถางนี้เป็น ด่างเกยชัยนะครับผมห้าสิบบาทนะครับผมด่างเกยชัยด่างสวยนะครับ ห้าสิบบาทนะครับด่างเกยชัยนะครับผมนะฮะไม้กำลังใหญ่กำลังโตเลยนะนะครับ ห้าสิบบาทนะครับตัวนี้เนี่ยหลอดใหม่ฮาร์ปเลยนะคุณลูกค้าดูนะครับ ครับกระถางนี้แบ่งห้าสิบบาทนะไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วทาง ต่างประเทศเนาะหน้านี้ขายดีมากเลยนะครับและราคาสูงนะแต่เรา จำนวนได้นะเป็นไม้เมล็ดนะครับ นะเป็นไม้เมล็ดนะครับ ก็หลอดใหม่มานี่ฮาร์ปครึ่งเลยเนาะสวยครับผมห้าสิบบาทนะครับเอาไปลุ้นดูนะครับผม คืออายุอายุอายุ ที่ว่าห้าหกเดือนเขาจะสวยมากเลยนะครับผมผ่าต้นแม่เขา นี่ก็เป็นใบหอกด่างนะครับผมใบหอกด่างนะครับนะ ครับกระถางนี้ก็แบ่งสี่สิบบาทนะครับนะฮะ เดี๋ยวมาดูสิ ครับดารานุพรัตน์นะครับผมมีมาแบ่งสองกระถางนะของผมยุบหมดเลยนะครับผมปล่อยไปเลี้ยงนอกตู้นะฮะ ครับเพราะว่าน้องราคา drop ลงเราก็เลย เอ่อ ไม่ได้ทำเขานะตอนนี้ก็มีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับแบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับมีมาแบ่งสองกระถางนะครับผมนะครับ สี่สิบบาทนะครับดารานุพรัตน์นะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นใบหอกนะครับผมไม่ใช่เท้าทองอินนะตัวนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับ อ่า กระถางนี้ก็แบ่งสี่สิบบาทนะครับผมใบหอกนะครับอันนี้หอกนะฮะ หอกกระถางนี้ตอน หอกของเฮียใช้นะครับผมนะครับสี่สิบบาทนะครับผมนะฮะกำลังกัดสีนะครับผมนะฮะสี่สิบบาท อันนี้ก็ของสวนเฮียชัยนะพลังใบนะครับผมทำจำนวนได้นะครับผมนะครับเขาจะเป็น หอกใบไผ่ใบหอกนะครับผมนะครับสี่สิบบาทนะครับนะฮะ ต่อมาเป็นเทพสายลุงหน้าแดงนะครับด่างสวยนะครับต้นนี้นะฮะ ไม้ลงหัวแล้วนะครับผมนะฮะแต่ใบเบี้ยเขาจะยืดผมก็เลยเอาออกเหลือแค่สองใบนะครับ นะ ก็ ก็ไม่รู้จะบอกทำไม <laughs> ขายสองใบแล้วกันนะครับนะฮะก็เทพสายลุงห้าสิบบาทนะครับเป็นตัวปะป้ายนะฮะ ครับต่อมาก็เป็น ฟูจินะครับผมนะฮะภูเขาไฟฟูจินะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อ หลอดใหม่ด่างเหลืองเลยนะลูกค้าครับ กระถางนี้แบ่งสี่สิบบาทนะครับผมนะครับอ่าอันนี้วังสำราญไซส์โตหน่อยนะครับไซส์โตหน่อยสี่สิบบาทนะครับผมนะฮะเพราะว่ามีต้นเดียวนะครับอยู่ในกระถาง นะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับแบ่งกันเลี้ยงนะครับผมนะครับวังสำราญนะครับผมนะครับสี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็ซับพูนผลนะครับผมซับพูนผล ซับพูนผลผมแบ่งอยู่สี่สิบบาทนะครับผมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นใบหอกกัดสีนะครับผมนะครับ นะฮะใบหอกกัดสีนะครับโตขึ้นอย่างสวยเลยนะครับผมนะฮะ กัดสีสวยฮะต้นนี้นะฮะ ต้นแม่เขาหมายถึงต้นแม่นะกระถางละสี่สิบบาทนะครับใบหอกนะอันนี้เป็นเกาะเกร็ดนะครับผมเกาะเกร็ดผมทำเองนะครับผมนะฮะก็มีด่างเหลืองด่างขาวนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผมนะครับ หนุมานประสานกายนะครับผมนะครับอันนี้เป็นแยกหน่อด้วยนะหนุมานประสานกายนะครับ นะครับแบ่งสี่สิบบาทนะครับผมนะครับ นี่ก็ไม้กัดสีนะเป็นบอนใบหอกนะครับผม ยิ่งโตยิ่งกัดสีนะครับและถ้าแดดได้นี่แบบเฟี้ยวเลยนะครับผมกัดสีเป็นแบบ แบบมณีแดงกับสายลุ้งเลยนะครับผมนะครับนะฮะ เป็นฝักเดียวกับปิ่นปิ่นสายลุ้งนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับกระถางนี้นะครับแบ่งสี่สิบบาทใบหอกนะครับ ต่อมาบอลบอลบอลที่มีหน้าแข้งนะบอลกาบนะครับผมนะฮะมณีทองนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับแบ่งสี่สิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นลูกชายชนนะครับผมลูกชายชนด่างนะครับผมนะครับ ไม่ใช่รัตตะพังแก้วนะครับเป็นไม้เมล็ดชายชนนะครับผมแต่เป็นชิ้นผ่านะครับผมนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สี่สิบบาทนะครับผมนะครับ นี่ก็ลูกชายชนนะครับเป็นไม้ด่างเหลืองเหมือนพวก เอ่อพวกสีเลิกงามนะครับพันธุ์ประเภทพันธุ์นั้นนะครับผมแล้วจะมีเม็ดสีขาวๆนะฮะตอนโตแล้วก็เป็นบอนป้ายนะครับผมแบ่งกระถางละสี่สิบบาทนะครับโตขึ้นอย่างสวยเลยนะลูกค้านะฮะ นี่ก็ใบหอกนะครับผมนะฮะ ใบหอกกระถางนี้แคปรูปมานะครับผมนะฮะคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะครับแคปรูปมานะครับเอ่อใครที่สายใบหอกวันนี้ผมจะมาแบ่งพอสมควรนะแบ่งเบาๆนะฮะราคาตะมุตะมินะครับผมสี่สิบบาทนะครับนะฮะผ่าจากแม่สวยๆทั้งนั้นนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น อ่ะไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่เอ่อห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ อันนี้ใบหอกอันนี้สวยมากเลยหลอดใหม่เปิดขึ้นมานะครับ นะครับ นะฮะอย่างกับ เนาะ กระดูกเขาสวยมากเลยครับขออยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผมนะครับสี่สิบบาทนะฮะ ครับเดี๋ยวมาดูมาดูในตู้บ้างนะครับผมนะฮะ ครับ อันนี้เป็น โอ้โหแดดเนาะคุณลูกค้าเดี๋ยวผมต้องประคองให้ให้เห็นหน่อยนะครับนะครับดูนะครับอยู่ในกระถางห้านะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับใบออกป้อมๆหน่อยนะครับผมนะครับตัวนี้สวยมากเลยนะครับผมนะถ้าป้อมกว่านี้ทองดีเลยนะ นะครับกระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่คือศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะต่อมาก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าทองนพเก้าแผงนะจะน่าจะเต็นสามไปแล้วนะกระถางนี้นะครับผมก็ไปเอามาจากที่สวนเขานะครับผมนะได้มาแบบฟุกๆนะครับผมนะครับทองนพเก้านะครับ นะฮะไม่ใช่ตัว เจนหนึ่งเจนหนึ่งจะแบบ พื้นแดงๆเนาะครับผมเนี่ยอันนี้ เป็นเจนสอง หรือเจนสามไปแล้วนะครับนะฮะก็เอาไป สาดกันเลยนะครับผมวันนี้ แบ่งอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมทองนพเก้านะครับผมนะฮะแผงนะแผงนะลูกค้านะครับ อันนี้เป็นลูกของเทพการเวลานะลูกค้านะครับแบ่งแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบน้องอยู่ในกระถางห้านะครับ ลูกของเทพการเวลานะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับผมนะฮะ นะฮะลูกเทพการเวลานะครับผมนะครับ นะฮะ ต่อมาก็เป็นพุทธคุณนะครับผมนะครับพุทธคุณหน้าม่วงนะครับผมหน้าม่วงนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมนะครับ พุทธคุณหน้าม่วงๆนะครับผมนะฮะ กระถางนี้อยู่ในกระถางหกนะฮะล้นกระถางกันเนาะครับแบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับเนี่ยกระถางนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทพุทธคุณหน้าม่วงนะครับผมนะครับ ขายตามน้องกบเขานะครับผมผมอาจจะม่วงน้อยม่วงมากพิจารณาดูนะครับผมนะครับ กระถางละสามร้อยห้าสิบขึ้นกระถางแปดได้แล้วนะลูกค้านะครับผม พุทธคุณนะครับผมนะฮะหน้าม่วงนะครับหน้าแดงหน้าม่วงนะ นะฮะ กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับนะก็ <coughs> ลูกค้าจะติดเล่นหน่อยอ่ะ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับอันนี้เป็นตัวแบบป้ายออกม่วงๆนะครับผมนะครับ นะครับป้ายออกม่วงๆนะครับศิลาหุ้มทองแผงน้องอยู่ในกระถางหกนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะค่าจัดส่งก็สามสิบบาทเหมาๆเองนะครับผมนะครับ นะฮะราคาแบ่งปันนะครับน้องอยู่ในกระถาง กระถางหกนะฮะล้นๆไม่ใช่กระถางห้ากระถางห้าขายสามร้อยห้าสิบคัดหน้าให้เลยนะครับศิลาหน้าม่วงนะครับผมนะครับไม่ใช่ มันเป็นแบบ นะมันป้ายม่วงนะฮะป้ายม่วงป้ายกัดสีออกมาม่วงๆเลยนะครับผมนะครับ นะฮะก็ผ่าจากแม่หน้าแดงออกม่วงเฉยเลย <laughs> อ่ะศิลานี่จับจับทางไม่ถูกนะศิลาเขาเรียกพันหน้านะครับอันนี้ก็ศิลานะครับผมศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับเอาไปจดซื้อแล้วนะครับผมนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับผมนะฮะบับเบิ้ลบีนะครับผมนะครับบับเบิ้ลบีกระถางนี้แบ่งสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทออกจากแผงๆเลยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผมนะฮะ บับเบิ้ลบีนะครับผมเอ่อ กระถางห้าครึ่งนะครับผมกำลังสวยเลยนะครับผมนะฮะ สองร้อยบาทไม่ไปแน่เอาร้อยเก้าสิบพอครับ เอ้า กาค่าพริกไซเบอร์เฮอร์เตอร์นะครับผมนะครับด่างเหลืองทองนะครับผมนะฮะไม้พันดุเลยนะครับผมตัวนี้นะที่สวนนะครับใบนี้อาจจะทิ้งนะครับผมนะครับผมว่าเอาทิ้งต่อหน้าเลยดีกว่านะครับผมนะฮะผมก็ไม่ชอบมันเงาเงา อ่ะเด็ดให้นะครับ นะฮะ กาค่าพริกนะครับผมกาค่าพริกหน้าเข้มๆนะครับด่างเหลืองทองด่างชมพูด่างแดงเอ้าหลายด่างจังนะครับเอาไป เอาไปสามร้อยบาทไซส์ใหญ่นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ นี่ก็อีกต้นนะลูกค้านะครับอีกต้นหนึ่งนะครับสามร้อยบาทนะต้นหนึ่งไม่ได้ต้นสองก็ได้นะครับนะฮะ เอ่อเนี่ย เอ่อหมาม้าเขานะครับผมนะครับนะครับเนี่ย หมาม้าเขาเป็นจอมนะลูกค้ากากาพริกเมื่อกี้ครับผมนะครับอันนี้หมาม้าเขา นะฮะ อ้าวโอ้ผมว่าจะตั้งใจจะปล่อยผมไม่ได้ปล่อยสักที ลอสลอสนะครับเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับลอสแผงนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมลดแผงต้นแบบมหึมามหาเสนีเลยนะครับผมอ่ะนี่ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับลดนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้หน้าเดิมนะครับผมหน้าเดิมนะครับ อยู่ยาวๆเธอ <laughs> ไม่มีใครสนใจนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะหยก หยกจักรพรรดิเนาะ เป็นไม้ใหม่นะลูกค้า อยู่ก็อยู่ครับผมนะฮะ อยู่ก็ทำกันต่อไปนะครับ สู้ๆนะครับ ชาวเราชาวบอนสีนะครับเนี่ย <coughs> ไอเขาเรียกว่าอะไรบูเบิร์ดเนี่ย หลอดใหม่ออกมาด่างเหลืองแต่ตัวนี้หน้าหนาวอ่ะ เหลืองกลืนครับกลายเป็นเขียวอะไรเขาเรียกเขียวนีออนเลมอนนะครับผมนะครับ ก็เลยความสว่างเนาะ กระดะตาและไม่ค่อยกระดะตานะครับ ผมแบ่งเอ่อผมแบ่งบูเบิร์ดนะครับผมบูเบิร์ดกระถางนี้นะครับแบ่งสองร้อยห้าสิบนะน้องไซส์ใหญ่แล้วนะครับผมนะครับ เจ้าจันเพนนะครับผมเจ้าจันเพนนะฮะ เจ้าจันเพนนะครับแบ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทตัวนี้หน้าแดงนะ นะครับตัวนี้เป็นตัวหน้าแดงนะครับแดงส้มๆนะครับผมเป็นเจนสองนะครับผมนะครับแต่ยังไม่มีเจนสามนะครับผมเจ้าจันเพน <coughs> ตัวนี้ก็หน้าหน้าทองส้มๆนะครับผม แบ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ้าจันเพน สยามสยามนฤมิตนะครับผมสยามนฤมิตนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สองร้อยสามสิบบาทเอาลงให้อีกเท่าไหร่นะ สองร้อยห้าสิบบาทไม่ไปนะครับผมขายสยามนฤมิตสู้เขาไม่ได้นะ ขายเจ็ดแปดร้อยนะขายได้ไง ก็มีคนซื้อครับก็เลยขายได้ผมขายไหม <laughs> เอาไปสองร้อยสามสิบนะสยามนฤมิตหน้าตาล้อหล่อกระถางห้า เครื่องนะครับนี่ครับผม เออเขาเรียกว่าเงาจันนะครับ เงาจันนะครับกระถางนี้เอาไป หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ได้สิบบาทลูกค้าเนี่ยหน้าเทพๆเงาจันนะผมได้สิบบาท ขายครับผมไม่ค่อยจะมีไม้ขาย นะ เอ่อ ขายเพราะว่างวดรถมา เอาไปร้อยหกสิบนะเงาจันกระถางห้ากระถางสี่เขาก็ขายสองร้อยกันอยู่นะ เอ้า แม่ฟ้าหลวงเป็นไงแม่ฟ้าหลวงของแต่ละที่ก็ผมไปดูไปเที่ยวตามสวนบ้านเพื่อนๆนะครับผมนะครับ คืออากาศข้างนอกมันเย็นตอนเช้าน่ะมันทำให้แบบเหลืองกลายเป็นเหลืองเลมอนกันนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไปแม่ฟ้าหลวงเอาไปร้อยห้าสิบบาท ไม่ไปไม่ไปเอา เอาเอาแบบเอาแบบจัดจัดให้เลยนะครับ สองกระถางนี้นะแม่ฟ้าหลวงนะครับนะเอาไปอัดแดดนะครับถ้าอัดมากก็หน้าเขียวเหมือนกันนะ กระถางนี้เอาไปกระถางละร้อยยี่สิบบาทสองกระถางนะแม่ฟ้าหลวงเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผมนะครับ เนี่ย โอ้โหจะว่าผมอ้างอิงนะคุณนิสาพรเขาก็ขายกันร้อยเจ็ดสิบนะ นิสาพรนะทุกคนอาจจะรู้จักนะเขาเป็นแบบ YouTube ดังบอลสีเลยนะผมขายร้อยเดียวแล้วกันเอ๊ะแม่บ้านมองนะ ก็ขายเนี่ยแหละผมก็ไปรับเข้ามานะร้อยนึงเนี่ยก็นะมันก็มันจะใหญ่ใหญ่โตแล้วเนาะเขาเรียกอะไรนะ กิติมาศนะครับกิติมาศจันกิโลนะครับนะฮะกระถางนี้นะครับผมนะครับ เอาไปร้อยเดียวครับผมนะครับใหญ่ๆเดี๋ยวผมแพ็คให้นะขอแบบขอไปส่งงวดรถหน่อย <laughs> ร้อยเดียวกิติมาศ แล้วเอามากระถางสี่อ่ะมาขึ้นกระถางหก เออแต่น้องรักผมจังเลยร้อยเดียวร้อยเดียวเท่าเดิมนี่ใหญ่โตมโหฬารกิติมาศนะครับผมร้อยเดียวร้อยเดียวนะครับ เอ่ออันนี้ก็ใหญ่นะ เขาเรียกอะไรนะเหนือดวงคุณคุณลูกค้าดูมือพ่อค้านะ เหนือดวงไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ ผมขาย เอาไปร้อยห้าสิบนะเป็นไง ราคาประทับใจไหมครับอันนี้ เพชรลาซานะครับผมนะครับเพชรลาซานะครับเอาไปแปดสิบบาทนะครับผมเพชรลาซานะครับผมนะฮะ นี่ ไม้ใบกลมนะครับผมนะฮะ เป็นคู่ฝักของเต่านินจาแล้วลูกค้าไม้ใบกลมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะ ผมมีจำนวนอยู่ เป็นคู่ฝักคู่ฝักเต่าเต่าอะไรเต่านินจาตัวใหม่นะนะครับดูนะฮะ ก็ เอาไปทำจำนวนต่อนะน้องอยู่ในกระถางหกแล้วก็ใหญ่นะ นะครับ เอ่อเอา สองร้อยนะครับผมสองร้อยบาทนะครับ ดูนะครับมีจำนวนอยู่นะครับผมนะครับ นะฮะ คู่ฝักคู่ฝักเต่านินจานะครับผมนะครับคุณลูกค้าไม่รู้เคยดูการ์ตูน หรือเปล่านะ <laughs> เขามาตั้งเป็นชื่อไม้กันนะ ครับเดี๋ยวไม้ไม้ดูตู้สิบเจ็ดนาทีแล้ว นะ ก็นานๆได้ไลฟ์นะครับผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเอง <coughs> เปิดแป๊บ อ่ะ ครับขอขออีกนิดนึงนะครับผมนะฮะ นานๆได้มาครับผมนะครับห่างไปไม่กี่ชั่วโมงเอง บอกนานๆได้มา อ่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้ออกป้ายแดงนะลูกค้าศิลาหุ้มทองแผงนะครับผม ดูนะฮะลูกค้าอาจจะโดน ดูดิแต่ก็ยังมีติดออกม่วงๆเนาะลูกค้ากระถางนี้นะครับไซส์ใหญ่ไซส์โตนะแบ่งสี่ร้อยห้าสิบนะแม่พันธุ์แล้วครับผม ออปติมัสออปติมัส โหเห็นเนอะแต่คุณลูกค้าเห็นเงาผมนะครับผมออปติมัสนะครับ เอาไป ไซส์ใหญ่เอาไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะฮะ เป็นไง แสงจันทร์ผม นะฮะ เก้าร้อยห้าสิบบาทไปแล้วนะลูกค้ารอส่งอยู่ แสงจันทร์นี่แบ่งเก้าร้อยห้าสิบบาท เนาะ ไม่เอาโอ้ยพุทธคุณแม่เจ้ากระถางนี้นะครับ พุทธคุณหน้าแดง ทองเราเห็นไหมเนี่ย สวัสดีครับ ครับดูนะฮะกระถางนี้นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทพุทธคุณ นะครับ เนตรนารีนะครับผมเนตรนารีนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับผม ออกทองส้มๆแล้วนะกระถางนี้เป็นแม่พันธุ์ ผมเปลี่ยนดินให้เขาเนี่ยผมเห็นหน่อขาวๆสองหน่อลูกค้านะฮะ แต่ก็ยังไม่หมดน่าใกล้หมดแล้วล่ะ นะครับเนตรนารีนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ <coughs> เอ่อกระถางนี้เป็นอุทยานหลวงนะครับผมอุทยานหลวงหน้าแดงๆนะครับ แบ่งสองร้อยห้าสิบนะครับผม สองร้อยห้าสิบนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทอุทยานหลวงหน้าแดงๆนะครับผม นะครับ มิเนียนนะครับผมนะฮะมิเนียน มิเนียนแบบ ออกจะลุ้นๆหน่อยนะครับผมนะครับมิเนียนนะครับ เอาไปลุยต่อนะครับผมมิเนียนนะครับสองร้อยบาทนะครับผมนะครับ <coughs> เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับเพชรบูรณ์นะครับหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ด่างนะแต่ด่างไม่เยอะนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นกาคาบพริกหน้าทองนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาท กระถางนี้แบ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับกาคาบพริกนะครับผม ทองคำนะครับสองใบหนึ่งหลอดนะครับทองคำ เห็นไหม ทองคำนะครับผมแบ่งอยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาททองคำนะครับผม ไผ่สีสุกนะครับไผ่สีสุกแบ่งอยู่ที่อันนี้เป็นหน่อนะแบ่งเจ็ดสิบบาทนะครับ <coughs> ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมศิลาหุ้มทองแผงนะฮะกระถางนี้นะครับแบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ศิลาหุ้มทองแผงนะโอ้โหหลอดใหม่ ข้ามือสั่นเนาะ ร้อยห้าสิบบาท เอ่อกาคาบพริกกระถางนี้นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาท อุกกาบาตนะครับผมอุกกาบาตนะอุกกาบาตกระถางนี้นะครับโตขึ้นสวยมากนะครับเป็นไม้ใหม่อยู่นะครับผมอุกกาบาตนะฮะออกใบกลมๆป้อมๆนะครับใบไทยป้อมๆนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมอุกกาบาตนะครับ ไม้เมล็ดด่างนะครับด่างป้ายแดงนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาท <coughs> ซับประสานไซส์โตๆนะครับผมนะครับห้าร้อยบาทนะครับผมซับประสาน ห้าร้อยบาทนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับนะ ดาราลายไฟนะครับดาราลายไฟแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม้เมล็ดด่างกระถางนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม้เมล็ดรอการตั้งชื่อนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับ ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้เมล็ดนะครับ เพชรแสงมณีนะครับผมเพชรแสงมณีกระถางห้านะครับแบ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเพชรแสงมณีนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะไม้เมล็ด แบ่งอยู่ที่โอ้โหมืด เรียบร้อยแดด ไม่เห็นละนะครับ ครับแบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาท มือทองนี่ก็ เนาะ ไม่มีคนรู้จักนะครับ เป็นไม้ใหม่แต่ไม่มีคนรู้จักนะครับ มือทองนะครับผมสองร้อยห้าสิบนะครับมือทองของผมนะฮะ โคตรสวยครับผมนะฮะน้ำตาลเม็ดมาแล้วด้วยนะครับผมนะฮะ มือทองนะครับผม ทองสยามนะครับผมทองสยามกระถางนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทองสยามนะครับร้อยห้าสิบบาท ครับแบ่งเกาะเกร็ดนะครับผม เกาะเกร็ดเป็นต้นสุดท้ายนะครับเกาะเกร็ดนะครับผมนะฮะ เกาะเกร็ดแผงนะครับผมนะครับกระถางหกนะครับผม เกาะเกร็ดแผงนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ป้ายขาวกับป้ายเหลืองมาแล้วนะเกาะเกร็ดแผงหน้าแดง คุณลูกค้านึกออกนะครับเคยขายกันนะครับอันนี้เป็นไซส์แบบกระถางแปดขึ้นได้แล้วนะครับผม แต่น้องป้ายนะครับผมเขาขายกันอยู่เจ็ดแปดร้อยเลยนะครับผมนะครับ ก็พี่มานะบอนสีขายอยู่เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะก็ไซส์พอกันนะแต่ผมแบ่งให้อยู่ที่ คือก็ร้อนร้อนตังไงนะครับผมนะเอาไป สองร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้เป็นตัวด่างนะครับผมเป็นตัวด่างนะเล่นกันแพงนะครับผมเกาะเกร็ดหน้าแดงนะครับผมแผงหน้าแดงอันนี้เป็นตัวด่างนะครับผมนะฮะ แบ่งให้นะครับผมเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆแล้วเขาเขาเปิดด่างเหมือนแม่เขานะครับผม ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ